เอาได้พร้อมเด้อ เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพพระครูสุตะเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง ช่วงนี้ในช่วงเข้าพรรษาได้ทำหน้าที่โดยคณะสงฆ์ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสได้ให้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสมีหน้าที่ส่วนอาตมาภาพดูแล ดูแลทางด้านดอกไม้ ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีนายอำเภอธาตุพนมเกษียณอายุราชการแล้วและมาเป็นไวยาวัจกรพร้อมด้วยคณะสงฆ์เป็นที่เห็นงามแบ่งหน้าที่ให้ผู้ช่วยเจ้าวาดได้ทำหน้าที่ก็เลยถือโอกาสมาดูแลดอกไม้ มอบจตุปัจจัยของทางวัดให้ตามสมควรไม่สามารถที่จะบอกได้จุดๆมียาคูให้ด้วยมีน้ำดื่มให้ด้วยมีข้าวกล่องให้ด้วยในวันนี้จึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุและอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมชาวธาตุพนมเสียสละอย่างยิ่งใหญ่โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ สาธุ สาธุอนุโม ทามิ เสียงมันซะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันตังเด้อปุริมายาทักขินายาปัจฉิมายาอุตรายาเอติมายาอุปริมายาทิสายาสัพพนาคิริสามิสัพพเตมหากัสสเปนะทาปิตังพุทธปุรังคาทาตุงศิรสังนามามิสุวรรณารัสตังรัตนังปานิตังพุทธปุรังสเจติยังอหังวันทามิสัพพะทา ตามเด้อข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเมืองสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โพนเสมกบุรพาจารย์ พระพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี พญาสัตตนาคา พญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษา ปกปักรักษา เจดีย์พระธาตุพนม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นข้าโอกาส เป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกพึ่งลูกเทียน พระบรมธาตุได้มีโอกาส มาปฏิบัติหน้าที่ เป็นเจ้าหน้าที่ หน่วยดอกไม้ อำนวยความสะดวก ให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ทั้งใกล้และไกล ที่ได้มากราบมาไหว้ ขอศีลขอพร ต่อองค์พระบรมธาตุในวันนี้ ช่วงนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำหน้าที่ตลอดทั้งวัน สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้รับรู้รับทราบ และมาอำนวยอวยชัย ประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมครอบครัว ญาติพี่น้อง วงศาคณาญาติ ตระกูลวงวาน ของข้าพเจ้า จงปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวง อันตรายใดๆ ก็อย่าได้มากล้ำกาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา เพราะเข็นเวรภัย หายไปทันที เพราะวันเพราะเดือน เพราะปี เพราะวันขอให้เคลื่อน เพราะเดือนขอให้คลาย เพราะปีขอให้หาย หายลับดับไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้มีโชคมีชัย ในเร็ววัน ด้วยเถิดสาธุ มาหายา คุณไม่ไปเอาในยาคูไป นางกินผาสร้างเพิ่นมีเงินออก อ่าเพิ่มไป อ่าไป มาเย็นๆได้อนี่นะ อ่า ท่านต่อไปเด้อหลายอย่างอยู่ในสิลงติ๊กต็อกพร้อมเด้อ
ลง TikTok เลย
หวายลง
ลง TikTok ว่า
ปวดขาไงคานไม่ได้
มาลูกมา
อ่าพลิกไป
มานี่ลูกมามา
มารับหน่อยมา
คานกับไป
มาละมา หลวงตาสปอร์ตที่มาเลยมา เอ้ย อ่า มาน้ำเขาอันนี้ก็ได้อยู่โรงพยาบาลก็ได้เงินมาที่ก็ได้เงิน จนรวยเฮียไปห้วยนอกเงินนี่ก็ได้เอาไป
คนสุดท้ายจะไม่ได้หลายแดด
ไป
แล้ว
ยกหรอ
มา เออ เออ
นี่ลูกอ่อนแก้ว
ไป
แก้วลูกแม่อยู่นี่
หมอเลยซื้ออยู่หมู่ใด
มูซี
สี่ค่ะ
หมู่สี่ หมู่สี่โพธิ์ทองบ่
จ้า
ค่ะ
โพธิ์ทองพยาบาลชื่อหยังบ่
อัศรกรจ้า
อัชรากรนาสาลีบ่
แม่ค่ะ
ค่ะ เข้าไปในร่ม
หมู่ที่หนึ่งนายพยานเจริญชัยชนะหมู่ที่สองรุ่งสวัสดิ์บุญชัยหมู่ที่สามสุนันท์ชลนินหมู่ที่สี่
อัศรกร
อัชรากรนาสาลีหมู่ที่ห้าสุนันท์ชลนินหมู่ที่หก นครชัยวรจักรหมู่ที่เจ็ดสมชาติอนุหมู่ที่แปด บรรเลงมาติยาหมู่ที่เก้า บุญธรรม
ใช่
ขอบุญธรรม แท่นวิเวก จันจันทชัยบุญทันจันทชัยหมู่ที่สิบกำนันธนชัยคำก้องหมู่ที่สิบเอ็ดนางภารดีธามนตรีหมู่ที่สิบสองบุญธรรมสุนา หมู่ที่สิบสาม นายธนานันท์สุทธิสาร หมู่สิบสี่ผู้ใหญ่วราวิทย์
ชัยมนตรี
ชัยมนตรีอันนี้ก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สมชาติอนุอันนี้นะหมู่เจ็ด รู้จักบ่ตอนนี้ อ้าว
หมู่ห้า
นางอรไทยมนาถ อ๋อ นางบุญรัตน์บ่นี่
ค่ะคุณรัตน์
บุญรัตน์ธนฤทธิ์โอ้ซื้อเนาะซื้อเอื้อยบ่บุญรัตน์ธนฤทธิ์บ่แม่นเนาะมาแทน
เพิ่นมาแทนจ้ะ
นางวาสนานาคร ครับบ่อยู่หมู่ใดล่ะ หมู่หาตอนกลางนี่เนาะ อ่านิกร พนดีเนาะ นายณัฐวุฒิแสงน้อยบอก นางเอื้องรัก ภูแม่น้ำ มาแทนบอกเสียเขียวแล้ว นางสุรานีเตโช
สลับเล่น
ตัวจริงวะเนี่ย
แก้ว
หมู่ใด
หมูหกค่ะ
หมู่หก
ต้องรับผิดระดับทีมงานอสม
โอ้จ้า
รับได้
นางสาวชุติการทองชัย
อันนี้มาแทนจ้ะ
มาแทนหมู่ใด หมู่เจ็ด เห็นใส่บัตร นางรัตนาวรจักร อยู่หมู่ใด
หมู่หกค่ะ
หมู่หกไม่ไม่ถือ
ได้เงิน
เรียกพยาบาลพยาบาล
ไปเตรียมของใส่บาตร พอได้แล้ว
ผู้ใหญ่นครไทย
อาพรบอกโอ้ไม่ออกคนบอกเอาข่อยไปเพื่อลุยเพื่อนเจ้าจะขึ้นมาท่วงข่อย
โอ้ยรู้ก็รู้ก็จือบ่ได้
พ่อ
ชื่อว่าอะไร
จันสง่าจันสง่า
จ้า
เอาก็จื้อพอได้จื้อพอได้สามร้อยหักร้อยหนึ่ง
ถ้าคนชื่อ
เอาบานี่ขันหมักเบงบานี่
มันเพลง
อ้าวคุณโยมอาพรเมอาพร แล้วก็ เอื้อยุพินอันนี้จำได้ มารับบัดนี้รับแล้วก็จะถ่ายรูปมันรับมาบัดนี้ผู้ใดก็ได้มาพิมพาคำเบ้า
มาให้หลาน
สวัสดีครับผม
ยกมือไหว้ก่อน
เออว่าจะสิละ เป็นเขมรหมดเลย นางอรไทยมานามาบัดนี้มา เออเมียทหารอันนี้ ถือปืนไปโบกตึก
หาเรือจะ
นางบุญรัตน์พนฤทธิ์ พดละว่างเลยละเงินเงินเท่าแล้ว นางวาสนานากร
ไปได้อยู่ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ไปน้ำมูล
นายณัฐวุฒิแสงน้อยมา
จะมาเป็นหมูแล้วกัน
นางเอื้องรักภูแม่น้ำ
โอ้ประธานอสมนี่เรียกหลาย
นางสุรานีเตโช นางสาวชุติการทองชัย นางรัตนาวรจักร
ของไหแทน
เอาขันหมักเบงมาบัด เอาขันหมักเบงทั้งสองเลย
ท่านจะกินเลยลูกเขาแล้วเนี่ย
คุณเจ้าบ่เดียว
กินเต่า
สามคน
แอนแอน
สามร้อย
การไปโรงเรียนค่ะลูก
เอา ยับ